สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยนะครับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดู นะครับด้วง พ่อแม่พันธุ์ เลี้ยงรอบที่สี่พ่อแม่พันธุ์จะยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่หรือ ตายลงไปแล้ว และมาดูว่า เลี้ยงรอบที่สี่แล้วลูกด้วง จะยัง ให้ลูกดกเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดูครับผม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ด้วง ชุดนี้ใช้พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงรอบที่สี่แล้วนะครับ นี่ ครับก็เวลากินทุเรียนก็เอาเปลือกทุเรียนมาลง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่ เห็นไหมครับ รอบที่สี่แล้วก็ยังมีลูกด้วงให้เห็นอยู่นะครับ จริงๆแล้วด้วงสาคูเราสามารถเลี้ยงได้หลายรอบนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยสี่รอบต้องมีนะครับ นี่ ส่วนพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาดูพ่อแม่พันธุ์ ครับนี่ บางตัวก็ได้ตายลงไปนะครับเพราะ ครบวาระหรืออายุขัยของเขานะครับ สี่รอบนะครับอย่างน้อย นี่ตัวที่ไม่ตายก็มีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้คือยังไม่ตายครับ นี่คือยังไม่ตายนะครับ รอบที่สี่แล้วยังไม่ตายนะครับ ก็จะมีอีกอยู่นะครับยังไม่ตายหลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ ยังไม่ตายนะครับ เนี่ยรอบที่สี่แล้วนะครับเนี่ย สร้าง ด้วงไปสี่รอบแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าบางตัว ก็จะไข่ไว้ก็มีนะครับ ไข่อีกก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงครบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ ตาย ไปสองตัวแล้วนะครับ ส่วนลูกด้วงก็จะมีเห็นนะครับ พวกเปลือกผลไม้นี่เขาชอบ กินมากนะ มีเปลือกแตงโมเปลือก มะละกอเปลือกทุเรียนนะด้วงเขาชอบนะครับ ชอบแทะนะครับ นี่ก็จะมีลูกด้วงให้เห็นนะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างว่า จะมีด้วงเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ ถือว่ามีให้เห็นเยอะพอสมควรเลยนะครับ เลี้ยงมารอบที่สี่แล้วครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างด้านล่างนะ นี่ครับ เนี่ยสองอาทิตย์ โตขนาดนี้ก็มีนะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวไหนกินเก่ง กินน้อยกินมากตัวไหนกินเก่งก็จะอ้วนไว นะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับ เลี้ยงด้วงรอบที่สี่แล้ว พ่อแม่พันธุ์บางตัวก็ยังมีชีวิตรอดบางตัวก็ได้ตายลงไปนะครับ แต่ลูกด้วงก็ยังมีเห็นนะครับ แต่ลูกด้วงก็ยังมีเห็นนะครับ มาดูกันชัดๆถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ นะครับ ตัวเล็กๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ชุดนี้ยังไม่ได้คัดไซส์นะครับก็ยัง เป็นในช่วงของสองอาทิตย์อยู่นะครับ เดี๋ยวครบสามอาทิตย์ก็จะทำการคัดไซส์นะครับเพื่อขุนตัวด้วงให้โตขึ้นอีกนะครับ ชุดนี้ก็สองอาทิตย์นะครับเนี่ย ดูด้านล่างครับ ดูด้านล่าง โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมานี่ ขนาดพ่อแม่พันธุ์นะครับรอบที่สี่นะครับ ก็ยังให้ ลูกดกอยู่นะครับ นี่บางตัวก็ไม่ตายนะครับ บางตัวก็ไม่ตายนะครับ ตัวไหนยังไม่ตายก็ปล่อยเข้าไปนะครับชุดนี้ผมก็จะทำประมาณ แต่ละรอบก็ประมาณสี่ชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ที่เหลือก็ปล่อยเขาไว้จนกว่าเขาจะตายไปเองนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับนี่ นี่ ถือว่าเยอะนะครับเยอะนะครับ รอบที่สี่แล้วยังเยอะนะครับ นี่ นี่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เลี้ยงด้วง <coughs> รอบที่สี่นะครับ หนึ่งขึ้นอยู่กับ การ ดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งขว้างเขาไม่ดูแลนะครับเราต้องดู หนึ่งในเรื่องของน้ำนะครับความแฉะความชื้นนะครับ อย่าให้เขาแห้งนะครับเขาจะชอบชื้นๆแฉะๆนะครับ เขาจะชอบชื้นๆแฉะๆนะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆก็มีเห็นนะครับสองอาทิตย์นะครับเนี่ย นะครับมันอยู่ที่ว่าด้วงของเรานะ ตัวไหนขยันกินนะครับก็จะอ้วนไวนะครับ ตัวที่ออกมาหลังก็จะเล็กหน่อยนะครับ สองอาทิตย์ก็จะใหญ่ๆครับ ไม่ดูเยอะสมควรเลยนะครับนี่ รอบที่สี่แล้วนะครับก็ยังมีด้วง ให้เห็นกันเยอะเลยนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ พามาดู ด้วงชุดนี้ เป็นชุดที่สี่นะครับคือลงรอบที่สี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ ลงรอบที่สี่แล้วก็ยังให้ผลผลิต ของเรายังเยอะอยู่นะครับ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูด้วงนะครับที่เลี้ยง ลงรอบที่สี่นะครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่า ด้วงของเรา ให้ลูกดกขนาดไหนนะครับขนาดรอบที่สี่แล้วนะครับเป็นรอบที่ ปลดระวางนะครับคือผมจะทำแค่สี่รอบนะครับ สี่รอบนะครับ นอกนั้นก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์เขาให้ตายไปตาม วัฏจักรชีวิตของเขานะครับ ครับบางคนก็เลี้ยงได้ห้ารอบหกรอบนะครับแล้วแต่นะครับ ถ้าด้วงของเรายังไม่ตายก็สามารถเลี้ยงต่อได้แต่สำหรับผม เอาแค่สี่รอบพอนะครับเราก็จะเห็นผลผลิตไปแล้วนะครับว่าเขายังให้ ลูกด้วงดกอยู่นะครับ อยู่ที่การดูแลของเรานะครับว่า เราดูแลดีขนาดไหน อย่า เลี้ยงไว้แล้วปล่อยทิ้งๆขว้างๆนะครับเราต้องเปิดดูบ่อยๆนะครับ สองสามวันเปิดดูครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ บางครั้งอาจมีพ่อแม่พันธุ์ตายนะครับเราก็สามารถเอาตัวใหม่เข้าไปเสริมนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไปแล้วด้วงไม่ดก แล้วก็ ไปโทษนะคนขาย หรือผู้จำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ให้กับเราว่าพ่อแม่พันธุ์ไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับเราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับจะปล่อยให้เขา ขาดอาหารนะครับ อาจจะทำให้พ่อแม่พันธุ์เสียชีวิตหรือ ในกะละมังของเรามีอากาศที่ร้อนเกินไปก็อาจทำให้พ่อแม่พันธุ์ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็พามาดูพามาอัปเดตว่า เลี้ยงด้วง รุ่นที่สี่นี่หรือรอบที่สี่แล้ว ครับผลผลิต ของเรา ได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆก็จะเห็น ในคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ